สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนครับท่านสถานการณ์การเมืองก็ยังคงเดินไปอย่างเคยเป็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงผลโพลครับท่านก็ออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมดูเหมือนว่าตอนนี้จะเป็นปรากฏการณ์นะครับท่านผู้ชมเกมบัฟพับ บัฟแหลกครับท่านเรื่องอะไรบ้างจ๊ะเนี่ยเรื่องใครเป็นที่หนึ่งเรื่องใครเป็นที่สองนะครับท่านผู้ชมเรื่องใครเป็นที่โหลสุดแท้แต่คารากสังครับท่านควบคู่กับการเดินสายปราศัยหาเสียงนะครับท่านผู้ชมโอ้ยพรรคส้มก็ยังคง top form อย่างไม่หยุดหย่อนครับท่านไปตามสถานที่ต่างๆนะครับท่านผู้ชมไปร้านรวงไปตลาดครับท่านไปเพื่ออะไรจะเนี่ยหาเสียงใช่ไหมนะเนี่ยเพื่อกวาดคะแนนเสียงมาใช่หรือเปล่าก็คงใช่นะครับท่านผู้ชมแต่ค่อนข้างแปลกๆนิดนึงครับท่านแหมผมยังตามไม่ทันนะครับท่านผู้ชมยังลึกล้ำเกินไปเหมือนกับว่ามาสุดๆจากโลกนะไอ้ล้ำสุดๆมาก่อนกาลเวลานะครับท่านผู้ชมยังตามไม่ทันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมไปเพื่ออะไรจะเนี่ยเพื่อไปเถียงกับแม่ค้าพ่อค้านะครับท่านผู้ชมพี่วินมอเตอร์ไซค์ร้านรวงต่างๆนานานะเนี่ยพอเขาถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรจะเนี่ยเฮ้ยในเรื่องนั้นมาหน่อยซิเรื่องนี้มาหน่อยซิ80 ปีประเทศไทยทหารมีไว้ทำไมอะไรประมาณนี้ที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์อะไรเคยแถลงไขไว้บนเวทีเมื่อรอบก่อนนะครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นจ๊ะรู้สึกว่ารอบนี้จะกลายเป็นลบหมดเลยนะครับท่านลบแล้วเกิดอะไรจ๊ะเนี่ยลบกับอะไรก็แพ้หรือเปล่านะเนี่ยและเดี๋ยวผมจะใช้เรือประมงไปลบด้วยแล้วผมก็เชื่อนะเนี่ยลบกับใครก็ไม่ชนะตามที่พิธาพูดเมื่อปี ก่อนๆหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจแต่แน่ใจว่าไอ้รักชนกนะครับท่านผู้ชมในหลักฐานไหนหลักฐานนะเนี่ยป้าหาเนี่ยป้าเอาหลักฐานมาเราเคยต่อต้านทหารที่ไหนเราเป็นพรรคการเมืองเดียวนะเนี่ยที่ช่วยทหารตัวเล็กตัวน้อยนะครับท่านผู้ชมล่าสุดมีคอยมาหนึ่งฉบับแล้วครับท่านประกาศออกไปนะเนี่ยเฮ้ยทหารทั้งหลายแหล่ที่เป็นตัวเล็กตัวน้อยทหารต่างๆทหารต่างๆนะคะที่เป็นตัวเล็กตัวน้อยทหารต่างๆที่ มีปัญหาคารากสังเพียงท่านั้นส่งจดหมายนะครับท่านผู้ชมมันจริงเปล่าวะไม่รู้ว่าจดหมายหรืออีเมลนะครับท่านผู้ชมแต่ล่าสุดมีปรากฏมาหนึ่งฉบับนะครับท่านแน่มีเขียนมาเหมือนร้องเรียนนะครับท่านผู้ชมแล้วคำตอบที่พรรคประชาชนให้ไปล่ะจ๊ะเหมือนกับเป็นคำถามที่ชงมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมจดหมายก็ไม่รู้จู่ๆแม่งโผล่มาฉบับเดียวอะไรประมาณนี้โผล่มาอย่างกระทันหันเอ้าเราก็เชื่อไปก่อนนะครับท่านผู้ชมว่าต้องเป็นกฎหมายไม่ใช่จดหมายที่เขาส่งมาร้องเรียนอะไรก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านมีเราไม่มีลุงครั้งก่อนนะครับท่านผู้ชมรอบนี้มีลุงไม่มีเราหาแดกไม่ได้แล้วครับท่านชาวบ้านบอกมึงอย่ามาจมปากบ้าบออะไรกับประยุทธ์เนี่ยนั่นก็ไปอย่างดีแล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยปั่นไม่ขึ้นแล้วเว้ยเฮ้ยมีลุงไม่มีเรานะเนี่ยชาวบ้านเขาไม่เชื่อแล้วเฮ้ยเจ้านโยบายอะไรไปหาแดกดีวะรอบนี้เฮ้ยเรื่องอะไรดีวะมีเราไม่มีเทานะเนี่ยเฮ้ยมันคล้องจองดีว่ะชาวบ้านเขาอาจจะชอบการคล้องจองนะเนี่ยเหมือนสมัยประชาธิปัตย์หรือเปล่าวะอ๋ออันนั้นไม่คล้องจองนะครับท่านผู้ชมโดยมีอยู่สมัยหนึ่งจำลองมาอย่างดีเลยครับท่านจำลองศรีเมืองนะเนี่ย ไปยืนอะไรโอภาปราศัยอะไรก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งมาล่ะจ๊ะเนี่ยจำลองพาคนไปตุยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมลูดกูดกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อจ๊ะรอบนี้มีเราไม่มีเทาดีกว่าเว้ยเฮ้ยเท่ดีนะเนี่ยกูก็ต้องดีกว่าใครสิเว้ยเฮ้ยเหมือนกับพรรคเทพพรรคมารนะเนี่ยเฮ้ยเหมือนกับบันหนึ่งดุดว่าไม่เลือกเราแม่งก็เทาอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเลือกเราได้เทาแถมแบบเท่าเทียมหรือเปล่าไม่รู้ประกาศนโยบายวันแรกกระแทกกลางกระบาลครับท่านโอ้ยเหมือนกับสะดุดควายล้ม บรรทมหน้าพรรคเลยนะครับท่านผู้ชมวันสองวันปรากฏว่าอะไรจ๊ะเนี่ยแหมกำลังจะเสียงดังกำลังจะฟิตแล้วนะครับท่านผู้ชมวิโรจน์มาแล้วเฮ้ยเราต้องซ้อมสิเว้ยเฮ้ยเนี่ยทหารมีไว้ทำไมหรือเปล่าบอกยังไม่ใช่ไอเวนมีลุงไม่มีเทาไม่ใช่มีเราไม่มีเทานะครับท่านผู้ชม เอาง่ายๆแบบนี้เลยครับท่านปรากฏว่าอะไรจ๊ะบางพลัดเป็นเหตุนะครับท่านผู้ชมสังเกตได้บุญจริตจิตแจ่มใสครับท่านแจ่มใสไปถึงไหนจ๊ะแจ่มใสไปถึงเรือนจำคลองเปรมนะครับท่านผู้ชมหรือว่าเรือนจำบางไผ่เอ้ยสัมผัสใหม่แห่งการนอนก็ไม่อาจแน่ใจเรือนจำต่างๆนานาไม่รู้เรือนจำไหนแต่เป็นที่ต้องการของเรือนจำนะครับท่านผู้ชมโดยตำรวจมาโอ้ยรวบไปนะครับท่านผู้ชมหลังจากถามพรรคนั้นพรรคนี้ให้จับมือกับใครนะเนี่ยคุณจับมือกับใครจับซ้ายจับขวาใครไม่บอกว่าจับมือกับใครตอนนี้นะเนี่ยก่อนที่จะมีการเลือกตั้งก็จะถือว่าเป็นเทานะครับท่านผู้ชมจับไปจับมาเกิดอะไรขึ้นจ้าก็โดนจับไปนะครับท่านผู้ชม มัวแต่ถามคนอื่นว่าจะจับมือกับใครนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเป็นอย่างไรจ๊ะตำรวจก็มาจับมือครับท่านจับมือใครจ๊ะบุญยฤทธิ์จิตแจ่มใสนี่นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่ามันนามสกุลอะไรแต่รู้ว่าชื่อบุญยฤทธิ์อดีตผู้สมัครสสพรรคประชาชนครับท่านเรื่องอะไรจ๊ะเนี่ยโอ้ยพัวพันคดีฟอกเงินค้ายาเสพติดหรือเปล่าไม่รู้ 20,000 ล้านช่อพนิกาออกมาเดือดดาลประกาศนะเนี่ยเฮ้ยประชากรทั้งหลายฟังให้ดีนะเนี่ยเราเป็นพรรคการเมืองเดียวที่ไม่เคยมีใครมีรูปถ่ายกับเบนสมิธไว้แต่แล้วแต่แล้วนะเนี่ยมึงดูสิว่าเฮ้ยกูมีเป็นของตัวเองเลยนะเนี่ยเบนสมิธไม่มีรูปถ่ายมีอะไรจ๊ะมีบุญยฤทธิ์เป็นของตัวเองนะครับท่านผู้ชมแล้วยังไงต่อทีนี้ก็ยังแม่งยังกล้าใช้นะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นผมคงจะต้องอับอายขายขี้หน้าเหมือนกับหนึ่งประหนึ่งดุดว่าต้องหาปี๊บมาคุมหัวหรือเปล่าไม่รู้อุ้ยอะไรวะเนี่ยเปิดมาเจอพอดีเอ้าธรรมนัสมาได้อย่างไรนะเนี่ยเฮ้ยสวัสดีธรรมนัสเป็นอย่างไรบ้างสบายดีหรือเปล่าก็ไม่มีคำตอบเพราะเป็นรูปภาพอยู่ในนี้อุ้ยแสบนะครับท่านผู้ชมแสบยังไงจ๊ะคำก็เทาสองคำก็เทาก็ต้องระวังนิดนึงนะเนี่ยเพราะพรรคท่านแม่ไม่ใช่เทาแต่ดำสนิทเลยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมผมมีข้อมูลเยอะ ก็ไม่อยากจะพูดอะไรประมาณนี้ก็โดนธรรมนัสบับแหลกไปอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมหลังจากก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นบ้างจ๊ะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยพรรคเราไม่เทาเลยนะครับท่านผู้ชมพรรคนั้นพรรคนี้เดี๋ยวเราไม่จับมือแล้วกับพรรคนั้นพรรคนี้อันนั้นมาร์คนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่มาร์คพิทบูครับท่านแต่เป็นมาร์คอภิสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะอภิสิทธิ์ก็กระแสมาแรงนะครับท่านผู้ชมแซงทางโค้งครับท่านสุดท้ายเป็นอย่างไรจ๊ะไม่รู้ว่าจะเป็นโค้ง99ศพหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจโดยตอนนี้แม่เดือดดาลอย่างหนักนะครับท่านผู้ชมที่ไหนจ๊ะตลาดครับท่านเดินไปตามตลาดต่างๆเพื่อที่จะไปบอกประชาชนว่าเนี่ยเฮ้ยมีหลักฐานไหมนะเนี่ยนี่ ถ้าผมเป็นชาวบ้านไม่มีเวลาว่างมาเตรียมหลักฐานให้นะครับท่านไหนบอกมาสิไหนบอกมาสิคะ ฮะป้าอยากรู้ไหมเนี่ยป้าอยากรู้ความจริงไหมเอาหลักฐานมานะเนี่ยที่พูดไปอะไรประมาณนี้เราไม่ได้บอกว่าเราไม่เอาทหารอะไรประมาณนี้ก็เป็นโอกาสดีของฝั่งตรงข้ามนะครับท่านผู้ชมเขาก็เอาคลิปมาเลยนะเนี่ย พอผมตัดงบอะไรว่าซื้อเครื่องบินมันก็ไปซื้อเรือดำน้ำตัดซื้อเรือดำน้ำก็ไปซื้อรถถังตัดซื้อรถถังก็ไปซื้อผ้าอนามัยใช่ไหมวะหรือว่ากางเกงในก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำกล่องบริจาคนะเนี่ยให้นายพลต่างๆใส่ของคอไว้ไปยืนตามสี่แยก <laughs> อะไรประมาณนี้ก็ ภาพนี้ก็ยังไหลวนกลับมาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมควบคู่กับหม่องเท้งล่ะจะช่วยประชากรชาวไทยแบบสบตานะเนี่ยลงไปช่วยน้ำท่วมบอกว่าโอ้ไม่มีอะไรประมาณนี้มาเพื่อสบตาอย่างเดียวนะเนี่ยยายจะเป็นศพพบกับเมนก็สุดแท้แต่แต่ให้ของช่วยเหลือไม่ได้เพราะเดี๋ยวจะเป็นหนี้บุญคุณนะครับท่านผู้ชมยายก็งงมึงจะมากันทำไมไม่อาจแน่ใจ เดินเดินไปเจออยู่ผู้หญิงท่านหนึ่ง ไม่รู้เป็นคำถามชงหรือเปล่าว่าอ้าว เป็นออร์แกนิกแล้วกัน เนี่ย คุณแม่ถามทำไมจ๊ะถามทำไมคะรู้ไหมเนี่ยใครเป็นคนไอ้นั้นสนับสนุนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งซื้อเครื่องบินอะไรประมาณนี้กิเพนนั่น วิโรจน์ใช่ไหมคะใช่เกิดอะไรขึ้นจ้าเจอขุดยับอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมคราวนี้หน้าแหกหน้าหักพังยับคาลูเมนกันเลยทีเดียวซื้อตั้งแต่ปี5051นะครับท่านผู้ชมพวกนี้ยังไม่ได้ ไม่รู้ยังเรียนอยู่หรือเปล่าเลยนะครับท่านก็เป็นที่ติดตามอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านโดยตอนนี้ไปตามสถานที่ต่างๆนะครับท่านผู้ชมไปเพื่อบอกกับชาวบ้านว่าหลักฐานมีไหมอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดไม่เชื่อเรานะเนี่ย ไม่งั้นไปเปิดตรงนั้นได้ไปเปิดตรงนี้ได้เหมือนกับว่าไม่มั่นใจว่าคำพูดตัวเองจะมีน้ำหนักหรือเปล่าแต่อีกแล้วเรื่องอะไรจ๊ะไอ้รักชนกครับท่านเดือดไม่ทนจับโทรโข่งเถียงชาวปทุม สุดท้ายโดนตะโกนไล่ตะเพิดครับท่านถามนะเนี่ยชาวบ้านที่มาถามไอ้เนี่ยเคยดูข่าวกันไหมคะด้านเชตวันพรรคส้มก็โวยนะเนี่ยโดยเฮ้ยตอนนี้เขาโดนกระบวนการทำลายนะครับท่านผู้ชมทำลายอะไรจ๊ะทำลายส้มส่งคนมาตามล่าอัดคลิปวิดีโอแล้วก็ส่งคนมาถามว่าทหารมีไว้ทำไมนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็แหมก็เรียกว่ากรรมติดจรวดหรือเปล่าก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมรัชนกเชตวันปะทะคารมชาวปทุมธานีปมทหารก่อนถูกตะโกนไล่ตะเพิด เฮ้ยบางทีก็ไม่ต้องโชว์ก็ได้นะครับท่านผู้ชมมันเอาขึ้นไม่ค่อยทันครับท่านก่อนถูกตะโกนไล่อะไรประมาณนี้ก็เป็นมิติใหม่แห่งการหาเสียงนะครับท่านผู้ชมนกน้อยบินมาเรียงๆก็โอ้โหมองตรงนี้ไว้ก็แปลกใจนะครับท่านผู้ชมไว้กูเกิดมาชั่วนาตาปีก็เคยเจอการหาเสียงมิติใหม่แบบนี้อยากรู้ไหมจ๊ะคุณป้านะเนี่ยถ้าเกิดแน่จริงก็ถามมาเดี๋ยวจะตอบให้เป็นความรู้เฮ้ยเคยดูข่าวไหมนะเนี่ยเคยดูทีวีกันหรือเปล่าออกจาก Echo Chamber กันบ้างนะเนี่ยจะได้อะไรวะตื่นตานะครับท่านผู้ชมพบเจอกับโลกใหม่ๆไม่ใช่ว่าอยู่ในกะลาอะไรประมาณนี้มันก็ไม่ได้พูดประมาณนี้หรอกว่ะแต่ยังไงจ๊ะความหมายมันออกมาประมาณนี้นะเนี่ย หนักหนักแล้วหนักเลยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่ติดตามอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านควบคู่กับตอนนี้โผล่มาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมโผล่ครับท่านโผล่มานั่นเนี่ยอยู่ที่ไหวไม่ใช่อยู่ที่ไหนโผล่จะออกมาอย่างไรอยู่ที่ใครทำนะครับท่านผู้ชมล่าสุดส่งประกวดมาอีกแล้วครับท่านนิด้าโพลส่งประกวดนั่นเนี่ยเท้งติดจรวดขึ้นอันดับ1 30% นะครับท่านผู้ชมแล้วยังไงต่อไม่มีทางนะครับท่านผู้ชมรอบนี้กูต้องสวนเลยโพลนี้เพราะอะไรจ๊ะแม่ปรากฏการณ์มันเปลี่ยนไปนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านเป็นที่หนึ่งทุกโพลนะเนี่ยแต่โพลตลาดไหนก็ไม่น่าจะค่อยได้หรือเปล่าวะเนี่ยโดนไล่ตะเพิดไม่หยุดยั้งอะไรก็สุดแท้แต่ครับท่านโดยตอนนี้มาแล้วเว้ยนิด้าโพลเท้งอันดับหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอนุทิน เดี๋ยวใครอันดับหนึ่งก่อนวะ ก็ต้องเป็นเท้งนะครับท่านเนี่ยใครจะเป็นนายก69กระแสเลือกตั้งเท้ง 24.76 อ้าวไม่ต้องบอกเปอร์เซ็นต์หรอกเท้ง1อนุทิน2นะครับท่านผู้ชมอนุเท้งอันดับ1อนุทินอันดับ2ยังหาคนเหมาะสมไม่ได้อันดับ3อันดับ4อภิสิทธิ์นะครับท่านผู้ชม ศาสตราจารย์เชนนี่แหละจ้าดรเชนอันดับ4ไม่ใช่1 2 3 4 5อันดับ5 9กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไล่เรียงกันมาครับท่านทีนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าทีนี้มาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมอันนี้เมื่อกี้เป็นฝั่งนี้แล้วถ้าเกิดเป็นท็อปนิวล่ะจ๊ะแล้วถ้าเกิดเป็นผมทำโพลล่ะจ๊ะมันก็อยู่ที่ว่าใครทำนะครับท่านผู้ชมตอนนี้น่าติดตามหมอวรงค์ไว้ให้พ่อหมอวรงค์ตอนนี้รู้สึกว่าจะติดนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่ติดเทอร์โบครับท่านรู้สึกว่าแม่อันนี้ของท็อปนิวนะครับท่านผู้ชมโพลท็อปนิวก็จะตรงกันข้ามกับเมื่อกี้โดยสิ้นเชิงนะครับท่านผู้ชมอันดับ1ใครจะเนี่ยอนุทินนะครับท่านผู้ชมอันดับ2พีรพันธ์ครับท่านอันดับ3อภิสิทธิ์นั่นนี่อันดับ4เท้งณัฐพงศ์นะครับท่านผู้ชมแล้วโอ้ยศนันท์ล่ะจ๊ะ 2.68% อะไรประมาณนี้โดยชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็ออกมาบอกนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยโพลแล้วคุณอย่าไปถามเลยนะเนี่ยคุณถามผมสิ ผมอยู่กับตรงนี้มาตลอดแต่คุณเชื่อผมรอบนี้ มันแหกโพลอะไรประมาณนี้ ได้มีพลิกคว่ำนะครับท่านผู้ชม แต่เป็นนี่ใช่สวัสดีพี่น้องประชาชนผมมาเปิดตัววัดหมอวรงค์อะไรประมาณนี้หมอวรงค์เปิดตัวผู้สมัครสสคุณภาพครับแก้วนะครับท่านผู้ชมผมอดรนทนไม่ไหวต้องไปแลกเหรียญบาทนะครับท่านผู้ชมจะยกเลิกแบงค์500แบงค์พันอะไรประมาณนี้หมอวรงค์ก็เครียดหนักนะครับท่านผวาไว้ให้ผวาว่าอะไรจ๊ะผวาว่าเดี๋ยวหมอวรงค์ไม่ชนะเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมประชาชนจะหมดโอกาสเลิกใช้แบงค์พันแบงค์500เดี๋ยวทุนเทาจะเกลื่อนเมืองหมอวรงค์ขนาดในท็อปนิวตอนนี้แกประสบปัญหาคาราคาซังวรงค์เดชกิจวิกรมครับท่าน 4.02% โอ้ยตายแล้วอันดับ5นะครับท่านผู้ชมหมอวรงค์นี่ดูจะหมดหวังทุกสนามกันเลยทีเดียวหรือเปล่าวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจนโยบายสุดยิ่งใหญ่ยังไงจ๊ะเนี่ยอะไรวะยกเลิกแบงค์พันแบงค์500นะครับท่านผู้ชม มึงก็โอนกันได้เปล่าวะตอนนี้ มันก็ออกมาแปลกๆเอาหลังจากหมอวรงค์ใครจะเนี่ยพลเอกรังสีแล้วก็สุชัชวียศนันท์ 2.68 สุภจีนะครับท่านผู้ชม จตุพรบุรุษพัฒน์พรรคโอกาสใหม่พรรคอะไรแล้ววะไอ้พรรคใหม่ๆที่มันเยอะกว่าชื่ออะไรโอ้ย ไทยภักดี มันนับทางนี้ลงหรือว่า1 2 1 2แบบนี้วะ1 2 3 4มาอันดับ1ภูมิใจไทย ก็อย่าไปรู้เลยดีกว่าวะรู้ไปก็เปลืองนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ไม่มีเปลืองครับท่านหลังจากที่แม่ ณัฐวุฒิใสยเกื้อแกก็เดินไปหาเดินทางไปหาเสียงที่จังหวัดลำพูนนะครับท่านผู้ชมอิจฉาชาวลำพูนเสียนี่กันอะไรนั่นเนี่ยในการเลือกตั้งอบจ.ครั้งก่อนครับท่านธนาธรลุยช่วยหาเสียงนะครับท่านผู้ชมและเป็นอย่างไรต่อจ๊ะเดี๋ยวจะมีน้ำประปากินได้ช่อพรรณิการ์ประกาศลั่นบนเวทีเลือกเราไปครั้งนี้น้ำประปาแจกฟรีแดกได้นะครับท่านผู้ชมสุดท้ายชาวบ้านขึ้นไปครับท่าน ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังกินน้ำประปาไม่ได้เว้ยเฮ้ยตะกอนมันเยอะนะเนี่ยแดกไปเดี๋ยวมึงเป็นนิ่วแดกเอ้ยนี่เป็นนิ่วอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่อาจแน่ใจชอบพนิกาไม่ทนลุยชนที่บ้านนะครับท่านผู้ชมเอาที่ตรวจวัดค่า pH มาเกิดอะไรขึ้นจ๊ะแม่งเลยนะครับท่านผู้ชมที่ไม่ใช่จังหวัดครับท่านเลยขีดค่ามาตรฐานแต่ช่อพนิกาก็บอกว่ากินได้ค่ะกินได้นะคะอ้าวกินได้ยังไงวะเนี่ยกินได้กินได้นะครับท่านผู้ชมเยี่ยวก็กินได้ครับท่านแต่เราจะกินหรือเปล่านะเนี่ยมันไม่ใช่มาตรฐานที่จะกินได้นะครับท่านผู้ชมณัฐวุฒิใสยเกื้อเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะสวัสดีพี่น้องประชาชนเลยผมเดินมาเหนื่อยๆเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยอยู่ไหนอะไรอยู่ไหนน้ำประปาหิวเหลือเกินนะเนี่ยอยู่ๆก็อยากจะกินน้ำประปาขึ้นมานะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่ติดตามครับท่าน จากปี66คนมารอฟังแน่นทุกเวทีและเป็นรูปรังสิมันต์โรมอยู่ข้างบนครับท่านนั่งแบบไหนวะเศร้าหรือเปล่าไม่รู้ตอนนี้แหละจ้าปี69เฮ้ยไม่รู้โดนใส่ความหรือเปล่านะเนี่ยไอ้พวกนี้มันไปถ่ายตอนที่คนยังไม่มานะครับท่านผู้ชมแน่เลยปี69เก้าอี้เต็มไปหมดนะครับท่านผู้ชมแน่นถนัดทุกเวทีครับท่านหายไปไหนหมดแล้ววะเนี่ยคนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้เหมือนกันครับท่านแต่ที่แน่ๆแลมโบ้อีสานไม่ทนอีกต่อไปเว้ยเฮ้ยเดือดเหลือเกินกันเลยทีเดียวนั้นเนี่ยมีคนจ้องที่จะสกัดแลมโบ้อีสานนะครับท่านผู้ชมไม่ให้เทียบไปช่วยชาวประชาในการเป็นสสเพราะตอนนี้แลมโบ้เดือดไม่ทนนั้นเนี่ยสุดท้อ แฉมีการแจกเงินหัวละพันนะครับท่านผู้ชมพร้อมกันนี้แลมโบ้ครับท่านประกาศนะเนี่ยเตรียมสาบานใหม่ไม่ใช่สาบานใหม่ยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมเพราะรอบเก่ายังเคลียร์ไม่ได้หรือเปล่าไม่อาจบอกได้ชูนโยบายเกษตรกรมีดีมีกินมีใช้นะครับท่านผู้ชมหายจนหรือเปล่านะเนี่ยแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าชูนโยบายประยุทธ์สุดยอดนะครับท่านผู้ชมก็ยังเอามาหากินได้อะไรประมาณนี้ก็ยังไงต่อจ้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมโบ้หากินกูก็ต้องหาบ้างครับท่านอะไรจ้าเนี่ย add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อเข้ามาได้ทุเรียนทอดนะครับท่านผู้ชมทุเรียนทอดครับท่าน100 กรัม150 บาทปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบนะครับท่านผู้ชม170 กรัม150 บาทลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์โอ้โหอยู่สักไกลเลยว่ะเอื้อไม่ไหว ราคาก็อย่างที่ท่านทราบนะครับท่านผู้ชมจิ้มลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้บนสุดของคอมเมนต์ครับท่านหรือว่าสแกน QR code ตรงนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมจะเด้งไปที่หน้าไลน์สั่งซื้อของครับท่านนอนไม่หลับกระส่ายกระสับนะครับท่านผู้ชมใช้ชีวิตไม่ค่อยจะมีความสุขเท่าไหร่ครับท่านหลังจากรอความหวังมาเนิ่นนานก็ต้องผลิตภัณฑ์ดิฟนะครับท่านผู้ชมก่อนจะนอนครับท่านหยดนะครับท่านผู้ชมมีทั้งแบบหยดและแบบแคปซูลเป็นอาหารเสริมที่มีส่วนผสมของ CBD หลับครั้งนี้หลับดีแน่นอนนะครับท่านผู้ชมตื่นมาไม่มีสะท้อนหลับเต็มตื่นนะครับท่านผู้ชมก็สแกน QR code ตรงนี้ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำติดต่อสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ไปได้ขอบคุณอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่าน ก็วนๆอยู่ตรงนี้ อ๋อไทยภักดีก็ถูกปิดกั้นนะครับท่านผู้ชมแลมโบ้อีสานเริ่มจะหมดความหวังโดนสกัดนะครับท่านผู้ชมโอ้ยตายแล้ว แม่ใครวะเนี่ยจังจะมาซื้อเสียงนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมีจริงเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่หัวละพันอะไรประมาณนี้โบ้มึงอย่าไปยอมสิเว้ยเฮ้ยให้หัวละพันมึงก็เกทับไปเลยนะเนี่ยเท่าไหร่1,100นะครับท่านผู้ชม หรือเปล่าไม่อาจบอกได้เพราะแรมโบ้อีสานนั้น กูไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ครับท่านโผล่มาอีกนิดนะครับท่านผู้ชมฟิตไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวรอบนี้ต้องออกมาซัดแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวต้องสกัดไว้ก่อนนะเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหลิงเกินเหตุสำหรับอะไรจ้ะเนี่ยแกบอกว่าพรรคส้มนะครับท่านผู้ชมคนรวยนิสัยเสียนะเนี่ยชูวิทย์ไม่มีเพียครับท่านแรงทะลุนรกนะครับท่านผู้ชมลั่นไม่เผาผีนะเนี่ยธนาธรซัดรวยอะไรวะเนี่ยรวยแล้วก็ลั้นถูกเลี้ยงจนนิสัยเสียอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเสียเปล่าวะไอ้ข้างหลังไม่แน่ใจนะครับท่านก็ออกมาอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยไล่ยาวมาตั้งแต่ตอนไปจับมือกับอนุทินนะเนี่ย เพื่อที่จะ แม่หวังลงลมแรงๆแก้รัฐธรรมนูญนะครับท่านผู้ชม เหมือนฝากอะไรไว้กับ ปลาย่างไว้กับแมวนะครับท่านผู้ชมมันนี่ฝากประเทศไว้กับหนูอะไรประมาณนี้มีหรือเปล่าไม่แน่ใจก็เดินสายอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมรอบนี้ล่ะจ๊ะรอบนี้ก็แกก็บอกว่าต่ำร้อยนะครับท่านผู้ชมเราก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ยกูไม่ได้เกี่ยวอะไรตรงนี้แต่ที่แน่ๆมาอีกคนหนึ่งแล้วประวินชัชวาลพงษ์พันธ์นะครับท่านผู้ชมอาจารย์ประวินนั่นเนี่ยแห่งเกียวโตครับท่านแห่งญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้เกิดอะไรขึ้นจ๊ะเดือดนะครับท่านผู้ชมโวยเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเฮ้ยมันจะมีว่าที่รัฐมนตรีพรรคประชาชนนะเนี่ยชื่อพิสารนะครับท่านตอนนี้จะกลายเป็นพินาศสันตโลสันตแหลดหรือเปล่าไม่รู้มีปัญหาคารากาซังเคยซียุงซีเยอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะเนี่ย เรื่องแหมไม่อยากจะพูดเลยว่ะ หวีเดี๋ยวแม่รับไม่ได้นะครับท่านผู้ชมน้องสายแม่ขอร้องหลังจากบอกเนี่ยในบ้านยังปัดกวาดเช็ดถูยังไม่ดีเลยนะเนี่ยจะมาเสนอหน้าในการอะไรจ๊ะเนี่ยบริหารประเทศฝากไว้ให้คิดนะคะไอ้รัชนกไว้เฮ้ยการตรวจสอบคนในพรรคตัวเองเนี่ยมึงต้องทำก่อนให้ถึงพริกถึงขิงนะเนี่ยไม่ใช่ว่าหลับตาข้างเดียวเพราะเขาเป็นพวกเดียวกันนะครับท่านผู้ชมการปกป้องคนที่มีตำหนิทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวแบบนั้นมันจะทำให้มาตรฐานของพรรคประชาชนต่ำลงนะเนี่ยจะรีแบนกี่รอบประชาชนเขาดูออกค่ะ ตอแหลนะครับท่านผู้ชมว้ายตายแล้วตายแล้วตอแหลนะครับท่านผู้ชมแม่ไม่ทันอะไรวะเซนเซอร์เมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมตอแหลก็หลุดจากปากผมไปครับท่านเนี่ยประวินชัชวาลพงษ์พันธ์โพสต์ไอ้รักชนกล่ะจ๊ะออกมาไม่ทนนะครับท่านสวัสดีพี่น้องประชากรทั้งหลายสวัสดีพี่น้องประชากรด้วยเฮ้ยเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวของครอบครัวเขาเราจะไปยุ่งมากก็ไม่ได้ครอบครัวเขาให้อภัยแล้วเราจะทำอย่างไรได้เสียนี่ก็ต้องเคารพครอบครัวเขานะเนี่ยอะไรประมาณนี้ผิดคนอื่นเราเห็นเท่าภูเขาผิดของเราเราเห็นเท่าเส้นผมนะครับท่านผู้ชมตดคนอื่นเหม็นเบื่อเหลือจะทนตดของตนหอมดีมีสกุลนะครับท่านผู้ชมดีไปหมดครับท่านดีเช็ดเม็ดเลยนะครับท่านผู้ชมอยู่ว่ามึงเป็นพวกใครอะไรประมาณนี้ใครพวกกูก็ดีเสมอนะครับท่านผู้ชมรอบก่อนมาแล้วไอ้รัชนกเคยโดนกูดเรื่องอะไรวะเนี่ย เดือดประกาศ 2 พฤศจิกาปี 66 นะครับท่านผู้ชมไอ้รัชนกเดือดประกาศไม่ทนนั่นเนี่ยประกาศงดร่วมกิจกรรมพรรคครับท่านผิดหวังมติก้าวไกลไม่ขับไล่ออกสสหื่นพรรคส้มอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมตอนนั้นบริบทหนึ่งตอนนี้กูก็ต้องเลือกพูดอีกแบบหนึ่งสิว่าเฮ้ยเนี่ยอาจารย์ประวินจะไปรู้เรื่องอะไรเกิดอะไรต่อจ้าตอแหลประมาณนี้เดือดเหลือเกินนั่นเนี่ยผมได้ยินแล้วก็ยังไงดีเนี่ยเฉยๆนะครับท่านผู้ชมแม่แต่ถ้าเกิดผมเป็นชาวบ้านนะครับท่าน เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีพรรคเราพรรคเดียวเนี่ยไปตลาดไปเถียงกับชาวบ้าน แล้วก็ถือโทรโข่งไปกับแบก M16 เลยว่ะมีพรรคเราพรรคเดียวนั่นเนี่ยที่ไม่มีรูปถ่ายกับเบนสมิธเห็นไหมดูซิดูซิ แน่ดีว่า แหมไม่เจอ แบบจังๆนะครับท่านเอ้าแล้วแบบนี้เบนสมิธอะไรวะฟอกเงินให้พรรคอื่นอะไรประมาณนี้แล้วมึงมีบุญจริตเนี่ยฟอกเงินในพรรคตัวเองหรือเปล่าอันนี้ก็แม่กลัวว่าจะมีตรงนี้ออกไปนะครับท่านผู้ชมเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่กว่าจะเริ่มบรรลัยจักรแล้วนะครับท่านไปทุกที่รู้สึกว่าการหาเสียงรอบนี้ไม่รู้ว่าจะหาเสียงออกไปว่าเฮ้ยมึงอย่ามาเลือกกูหรือเปล่าเถียงทะลุมิตินะครับท่านผู้ชมยกตนข่มท่านหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ชาวบ้านเขาก็ออกมามองประมาณนี้ผมก็ไม่รู้ว่าทำอย่างไรดีน็อตวรฤทธิ์ก็ประกาศจุดยืนชัดเจนผมก็เริ่มงงแล้วตอนนี้น็อตวรฤทธิ์แกมีปัญหาอะไรวะ4วันก่อน3วันก่อน2วันก่อนก็มีข่าวประกาศไม่ทนนะเนี่ยยอมอดทนครับท่านยอมไม่มีกินนะครับท่านผู้ชมยอมไร้งานยอมตกงานนะเนี่ยรักษาอุดมการณ์ประกาศจุดยืนนะครับท่านผู้ชม ก็จุดยืนอยู่ไหนวะ ไม่แน่ไม่ใช่ว่าแกไม่มีจุดยืนมันกดไม่เจอนะครับท่านผู้ชมทีนี้ก็แห่ถามหรือว่าตกงานโดนไล่ออกจากช่องไหนก็ไม่ใช่นี่หว่าน็อตวรฤทธิ์เดือดไม่ทนประกาศจุดยืนชัดเจน ลั่นแม้ต้องแลกไร้งานในวงการบันเทิงก็ตามเนี่ยออกมาแบบนี้ผมก็เรื่องอะไรวะ ก็ไม่รู้เรื่องอะไรวะอ๋อ เดี๋ยวเสื้อ เกี่ยวกับเสื้อนี้หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจแล้วนะครับท่านผู้ชม <laughs> ข้ามไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างจ๊ะณัฐวุฒิใสยเกื้อก็ยังคงออกเดินสายอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมแม่หลายภาคส่วนบอกนะเนี่ยเพื่อไทยเปิดตัวมาครับท่าน 3.2 อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหรือว่า 2 จุดกว่าก็ไม่รู้สำหรับเปอร์เซ็นต์นะครับท่านสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะยศนันท์นะครับท่านผู้ชมวงสวัสดิ์ครับท่านเดินสายไปเดินสายมานะเนี่ยเปิดตัวอย่างช้าๆนะครับท่านผู้ชมมาไม่ดังแต่ ล้อหมุนรอบหลังนะครับท่านผู้ชม ก็โพเริ่มพุ่งนะครับท่านและที่สำคัญเป็นศาสตราจารย์นี้ไม่ใช่ง่ายๆไม่ใช่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับท่านผู้ชม บางคนที่เป็นรองศาสตราจารย์ก็เป็นยันตายนะครับท่านเพราะว่าศาสตราจารย์นี้เป็นยากมากต้องใช้หลายองค์ประกอบในการที่จะ ไม่ใช่แบบศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แพทย์หญิงอะไรวะเกศกมลนะครับท่านผู้ชมอันนั้นมาศาสตราจารย์อะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยเพราะว่าเป็น ต้องโปรดเกล้าหรือเปล่าวะไม่แน่ใจแล้วนะเนี่ยก็ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมข้ามเรื่องนี้ไปก่อนครับท่านโดยตอนนี้ธนพรศรียางกูลยกแรกกระแทกยับนะเนี่ยจะแซะหนักหมัดแฝงเจอน็อกมืดนะครับท่านผู้ชมหลังจากเถียงอาจารย์นิววีรพัฒน์ก็เจอโอ้โต้กลับไปนะครับท่านต่างๆนานาว่ากันไปส่วนตอนนี้นำทุกโพแต่โพทุกตลาดไม่ค่อยได้นะเนี่ยช่อพนิกาก็เจอขุดคลิปนะครับท่านเนี่ยเราเห็นใจเราสงสัยเหลือเกินเมื่อปี62เปล่าวะหรือสองรอบที่แล้วเนี่ยในการเลือกตั้งเราเห็นเราสงสัยมากเลยนะเนี่ยว่าพรรครัฐบาลเขาจะไปหาเสียงตามที่ต่างๆได้ยังไงครับเพราะอะไรจ้าเนี่ยเพราะว่าไปที่ไหนมีแต่คนไล่นะครับท่านผู้ชมวันเวลาผันเปลี่ยนเวียนไปครับท่านจนมาถึงวันนี้ผมก็เพิ่งรู้อ๋อ คำตอบมันอยู่ตรงนี้เองนะครับท่านผู้ชมบางคำถามก็มีไว้เพื่อเก็บไว้สงสัยจะดีกว่านะครับท่านผู้ชมบางคำถามก็มีไว้ว่า อนาคตจะได้รู้เองสงสัยเหลือเกินพรรคนั้นพรรคนี้ไปตามที่ต่างๆโดนไล่เขาจะหาเสียงอย่างไรตอนนี้ล่ะจ๊ะเขาโดนซะเองแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้แม่เป็นขบวนการจัดตั้งนะครับท่านผู้ชมอะไรไว้ให้ชาวบ้านประชากรทั้งหลายที่ไปแล้วเนี่ยเป็นจัดตั้งหรือเปล่าเขาถามมาแล้วเนี่ยพรรคส้มแล้วยังไงต่อจ๊ะก็แม่ถ้าเกิดมาอวยกูมาชมกูเนี่ยไม่จัดตั้งนะครับท่านผู้ชมแต่มาแบบนี้คือจัดตั้งส่งคนมาถ่ายแม่งอย่างกับกองถ่ายเลยเว้ยเฮ้ยแล้วก็ส่งคนมาเดินมาถามทหารมีไว้ทำไมนะครับท่านผู้ชมไม่เคยด้อยค่าทหารครับท่านอย่างดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมตอนจะตีเขาได้คะแนนนี้กูก็เอาเต็มเม็ดนะครับท่านผู้ชมพอตอนนี้ล่ะจ๊ะไม่ได้แล้วว่ากูเริ่มต้องโหนบ้างนะครับท่านผู้ชมอย่างกับทาซานในป่าหิมพานต์หรือเปล่าไม่อาจบอกได้ก็กำตามหลังนะครับท่านผู้ชมอาจจะพังเพราะปากสากตีหัวรั่วคาตลาดหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่สั่งซื้อสินค้าแน่ใจว่า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ผลิตภัณฑ์ดิฟสแกน QR Code ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมขณะนี้กำลังรับฟังข่าวจากที่ไหนขอให้อยู่ดีมีสุขวันนี้มาช้าไปนิดเนื่องจากกดถ่ายไปอีกแล้วตอนนี้3 นาทีครึ่ง ปุ่มมันไม่ดีไม่ record ก็ไม่ด้วยทำผือดีขอจบแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับ